ย้อนคำทำนายหมอช้าง เดือนธันวาคม โควิด -19 อาจจะกลับมา ซึ่งหลังจากมีข่าวว่าประเทศไทยนะคะ มียอดผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด -19 เพิ่มขึ้นอีกครั้ง จนทำเอาใครหลายคน แอบอกสั่นขวัญหายว่าประเทศจะกลับเข้าสู่วิกฤตเดิมอีกหรือไม่ งานนี้จึงพาย้อนคำทำนายของหมอช้างทศพรศรีตุลา ที่เคยได้ให้สัมภาษณ์ไว้ในรายการแฉ เมื่อช่วงวันที่ 16 พฤศจิกายน 2563 ที่ผ่านมา ซึ่งเนื้อหาตอนหนึ่งได้ระบุไว้ดังนี้ ช่วงเดือนธันวาคมนี้ ซึ่งเป็นช่วงส่งท้ายปี ดวงดาวแสบสุดในบรรดาดวงดาวทั้งหมด คือดาวเสาร์จะย้ายออกจากราศีเมถุน ราศีธนู เข้าสู่ราศีมังกร และราศีกรกฎ ซึ่งจะส่งผลให้ทั้งสองราศีเกิดความผิดหวังเสียใจและปัญหา อย่างไรก็ตามนะคะ ในช่วงเดือนมีนาคมที่ผ่านมา หมอช้างก็ยังบอกอีกว่า เป็นเดือนที่ดวงดาวแรง เนื่องจากดาวเสาร์และดาวพฤหัสโคจรมาเจอกัน ส่งผลให้เกิดโรคระบาดอย่างไวรัสโควิด -19 อยู่บ้านกันหมด ฉะนั้นจึงย้ำว่าการ์ดอย่าตก เพราะหากย้อนดูจากสถิติ เดือนธันวาคมมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้ ทั้งนี้ดูได้จากประเทศเพื่อนบ้านที่มีแนวโน้มการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 เพิ่มขึ้น ด้านโหรโสรจะนวลอยู่ ฉายานอสตราดามุสเมืองไทย ก็ได้ทำนายเหตุการณ์ต่างๆ ในเดือนธันวาคม 2563 ไว้ ซึ่งได้ระบุไว้ดังนี้ ธันวาคม 2563 หิมะตก ระวังสงครามโลก เดือนนี้ประเทศไทยจะหนาวจัดในรอบ 100 ปี เกิดปรากฏการณ์หิมะตก และถือว่าเป็นอาถรรพ์ลางร้าย เป็นข่าวดังไปทั่วโลก ทางใต้มีการอพยพผู้คนให้มาอยู่ในที่ที่ปลอดภัย เดือนนี้จะต้องผจญกับความทุกข์ยาก ความสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่อีก โจรผู้ร้ายชุกชุม กำเริบเสบสาร เกิดโรคระบาดครั้งใหญ่ เพลี้ยแมลงจะทำความสูญเสียแก่พืชพันธุ์ธัญญาหารเป็นจำนวนมาก ความแห้งแล้งกันดารจะเข้ามามีบทบาทแทนที่ ประชาชนจะอดอยากล้มตาย ประเทศอินเดียจะมีอุบัติเหตุทางเครื่องบินครั้งใหญ่ มีผู้เสียชีวิตทั้งหมด และจะพบกับความวุ่นวายภายในประเทศ การขัดแย้งกันระหว่างพรรคการเมืองใหญ่ การเสียชีวิต และภัยพิบัติที่ร้ายแรง ญี่ปุ่นตึงเครียด จะถูกบีบคั้นบางอย่างทางเศรษฐกิจ รถไฟชนกัน ตายหมู่เป็นจำนวนมาก สหรัฐอเมริกาอยู่ในระยะคับขัน จะพบกับความตึงเครียดครั้งสำคัญในประวัติศาสตร์ แห่งปี 2563 วงการศาสนาทั่วโลกจะรับผลกระทบกระเทือน และอาจมีการผ่าตัดครั้งใหญ่เกิดขึ้น ประมุขสำคัญทางศาสนาจะพบกับจุดอันตราย ช่วงปลายเดือนโลกจะเข้าสู่ยุคเข็น และตะวันออกกลางเริ่มเปิดฉากแข็งกร้าวขึ้น อาวุธปรมาณู อาวุธนิวเคลียร์ อาวุธเคมีร้ายแรง อาวุธมหาปลัยนำมาใช้กัน ทำให้เกิดจุดวิกฤตการณ์ของโลกที่เขม็งเกลียวที่สุดนับตั้งแต่เกิดสงครามโลกครั้งที่2เป็นต้นมา และเมื่อนั้นปีสุดหฤโหดจะสำแดงฤทธิ์ อาณาบริเวณที่จะเกิดจุดคาดคือสหรัฐ อังกฤษ อิสราเอล กลุ่มประเทศปาเลสไตน์ ซีเรีย อียิปต์ อิหร่าน ปากีสถาน รัสเซีย และจีน ส่วนสหรัฐอเมริกา แน่นอนละ ฐานทัพนอกประเทศจะถูกทำลายสิ้นไม่มีเหลือ ส่วนประเทศไทยเราจะถูกดึงเข้าไปเกี่ยวข้องกับสงครามครั้งนี้ด้วย สงครามยืดเยื้อไปถึงปีหน้า จนอาจจะกลายเป็นสงครามล้างโลกได้ นอสตราดามุสเมืองไทยยังทิ้งท้ายว่า การพยากรณ์เป็นเพียงความคาดคะเน ซึ่งอาจจะเกิดหรือไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้ ที่สำคัญกว่านั้น คุณต้องยึดถือผลกรรมในภพชาติปัจจุบัน ยึดมั่นในผลของการกระทำกรรมดีและกรรมชั่ว เมื่อรู้ว่าคุณจะมีทุกข์เกิดขึ้น ก็ขอให้มุ่งสร้างแต่กรรมดี ละเว้นการกระทำชั่วเสีย อีกทั้งขอให้ยึดมั่นในคุณพระศรีรัตนตรัยแท้จริง ซึ่งจะอำนวยผลดีให้ แต่ถ้าหากว่าคุณเป็นบุคคลประเภทที่คอยตั้งหน้าตั้งตา แต่จะกอบโกยความสุขเกษมเปรมปรีให้กับตนเองแต่ฝ่ายเดียว โดยไม่คำนึงถึงผลเสียหาย ซึ่งจะเกิดขึ้นต่อผู้อื่น ก็ขอให้พึงสังวรได้เลยว่า คุณจะต้องประสบกับความหายนะที่ไม่อาจแก้ไขหรือช่วยเหลือได้เลย ตัวคุณเท่านั้นที่จะช่วยตนเองได้ อีกนานไหมกว่าคุณจะหลุดออกไปจากเขาวงกตนั้นได้ โควิดจะหมดไปพฤศจิกายน 2564 ยังจำกันได้ไหมคำทำนายเด็กชาวอินเดียที่เคยทำนายเรื่องโควิด -19 เรียกได้ว่าเรื่องราวความเชื่อศาสตร์การพยากรณ์เชื่อว่าทุกประเทศต่างก็มีความเชื่อที่ต่างกันออกไป อย่างเช่นเรื่องราวต่อไปนี้ ใครๆก็อยากให้หมดไปจากโลก นั่นก็คือโควิด มีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่ง ได้ออกมาโพสต์ภาพของนักพยากรณ์ชาวอินเดียวัย 14 ปี ที่ได้พยากรณ์เกี่ยวกับการแพร่ระบาดของเชื้อโคโรนาไวรัส ซึ่งก่อนหน้านี้คนนี้เคยพยากรณ์เรื่องราคาทองและเงินของอินเดียได้อย่างแม่นยำ ซึ่งในโพสต์ของเขาก็ได้ระบุว่าเด็กอินเดียที่ทำนายดวงดาวได้แม่นยำมาก เรื่องไวรัสจะแย่สุดวันที่ 31 มีนาคมและ 1 เมษายน และจะค่อยคลี่คลายและหายไปในเดือนพฤษภาคม วันนี้และพรุ่งนี้ ระวังอย่าออกไปไหน รุนแรงที่สุด เพราะดาวต่างๆมารวมตัวกัน การระบาดของโคโรนาไวรัสจะปิดฉากลง 29 พฤษภาคม ตามคำทำนายของเด็กชาวอินเดียที่ได้ทำนายระยะเวลาของการเกิดการระบาดไว้ถูกต้อง เมื่อ 8 เดือนที่แล้ว อภิญญาอานันต์ ชาวอินเดีย อายุ 14 ได้กล่าวไว้ว่า ชาวโลกจะต้องประสบกับช่วงเวลาที่แสนสาหัส ซึ่งจะเริ่มตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน 2019 เขากล่าวว่า โคโรนาไวรัสเป็นสงครามของชาวโลก สงครามระหว่างไวรัสกับมนุษยชาติ และเหตุผลที่อานันต์เชื่อว่าวันที่ 31 มีนาคม จะเป็นวันที่เลวร้ายที่สุด เพราะเป็นเรื่องของดวงดาว ดาวอังคารจะโคจรมาพบกับดาวเสาร์ และดาวพฤหัสโคจรพบกับดวงจันทร์ และดาวราหู ซึ่งดาวราหูเป็นส่วนหนึ่งที่อยู่ทางทิศเหนือของดวงจันทร์ และนอกจากนั้นยังทำนายไว้อีกว่ามันจะมีความรุนแรงขึ้นในช่วง 29 มีนาคม ถึง 1 เมษายน ซึ่งก็ถือว่าตรงกับช่วงที่มีผู้เสียชีวิตในทวีปอเมริกาและยุโรปมาก โดยสาเหตุของโรคระบาดนี้ถือว่าเป็นกรรมของมนุษย์ โดยมันเกิดมาจากที่มนุษย์เราทำลายโลกและทิ้งขว้างอาหาร และในวันที่ 29 พฤษภาคม มันจะมีสัญญาณที่ดีขึ้น แต่หลังจากนั้นมันจะตกหนักกลับมาเหมือนเดิม และในเดือนมิถุนายน ทั่วโลกจะไม่มีข่าวดีเลย และนับ 5 เดือนจากมิถุนายน สิ่งต่างๆจะดีขึ้น แต่จะกลับมาระบาดหนักอีกครั้ง ในวันที่ 21 ธันวาคม และในส่วนที่โรคนี้จะสิ้นสุดลงในช่วงเดือนพฤศจิกายน ปี 2021